สวัสดีครับผมลุงหมูนะครับ อ่า วันนี้เรามา อ่า รีวิว อันนี้นิดนึงนะเนี่ย สวนคาถาก้าวจากอุตรดิตถ์ส่งลองกองมาให้ลุงหมูทานโหสวยมากเลยฮะ
แพ็คอย่างดี
แพ็คอย่างดีเลยนะเนี่ยบอกแพ็คมาให้อย่างดีเลยนะส่งมาตั้งลังนึง แยะเลยเนาะอืมแล้วแพ็คได้ดีมากนะดูนะไม่มีหลุดมีร่วงเลยครับ
แพ็คดีมากนะ ดูดิ แพ็คกันแบบ เนี่ยลุงหมูแกะดูนะแกะดูนิดหน่อย
เออเนี่ย
ทำดีมากนะ
ทำดีมากเลยฮะโอ้สวนนี้
ห่อดีมากห่อดีมาก
สวนนี้ทำพรีเมียมมากอืมทำดีมาก นี่ครับห่อมาอย่างดีเลยเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเป็นก้อนเลยเนี่ยแกะให้ดูเนี่ย
อืม
ไม่มีหลุดมีร่วงอะไรเลยเนาะ นั่นดีกัน
ชิมเลยครับงี้ก็
อ่าเดี๋ยวก็จะชิมเนาะ ขอบคุณมากนะครับส่งอ่าลองกองให้ลุงหมูทาน
จากอุตรดิตถ์นะ
จากอุตรดิตถ์นะนะมาจากเหนือเลยนะฮะมาจากใกล้ๆนะครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวลุงหมูจะลองทานดูเนาะ ประมาณนี้นะ
อืม
อืม อืมโอ้โหลูกใหญ่เนาะโอ้โหเนี่ย ถ้าส่งลูกใหญ่มาให้ได้ด้วยนะโอ้ยชอเขาเนี่ยดูลูกเขาเนี่ย
ใช่ใช่
แกะเนื้อ
อืม
ดูเนื้ออูฉ่ำน้ำกระเด็นเลย
โอ้ พันหยงมัดด้วยนะเนี่ยพันเนี่ยอร่อยมากเนื้อมันจะแห้ง
อืม
มันจะหวาน
ต้นพันธุ์เรามีขาย
ใช่ต้นพันธุ์เราก็มีนะ